Försiktig nu så du inte ramlar, älskling.
<laughs> มาหาเก็บเห็ดนำกันจ้ะวันนี้จ้ะ
Jag tror det är för tidigt.
เฮ้เฮ้ดูสโตได้เฮ้สมอ
Oj, men tre stycken som är så små som knappnålar, det kan få vara kvar.
เออ เออน้อยๆจ้ะ เจอแล้ว นิดหน่อยนิดหน่อยก็เอา เก็บเล็กผสมน้อย เก็บหน่อยผสมหลาย อดใจบ่ได้บอกให้ถ่าอยู่รถบ่ถ่าพูดนะคะ เมียบอกให้ถ่าอยู่รถเด้อบ่ยอมถ่าเลยค่ะ Vill du inte stanna i bilen? Vill du kolla?
Det går inte att stanna i bil när vi är och plockar svamp, för det är alldeles för roligt.
เออเดี๋ยวค่ะ ได้แล้วค่ะ ไปค่ะ
Vi är lika så, älskling.
<laughs> เพิ่นอดใจบ่ได้ค่ะ เพิ่นเลยลงไปหาเบิ่งเห็ดเนาะค่ะ อู้เห็ดหยังค่ะออกเต็มเลยพี่น้องมาคือเห็ดปวกแท้จ้า ต่อเบิ่งก่อนเด้อจ้าพี่น้องขา เห็ดอะไรเอ่ย นี่ค่ะ เห็ดหยังพี่น้องจ๋าหลายแท้ เบิ่งค่ะ ทางนี้ก็มีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดหยังน้อเนาะจ้ะ เบิ่งค่ะ ออกเต็มเลยจ้า มันเห็ดอีหยังนอ เบิ่งแน่พี่จ้า เบิ่งแน่พี่น้องขา มันกินได้บ่นอ ต่อสิเสิร์กเบิ่งใน Google ก่อนเนาะจ้า ต่อสิเสิร์กเบิ่งแป๊บหนึ่งก่อน มันออกเต็มเลยแหมค่ะเพีย นี่จ้า เห็ดหยังทุกคนเบิ่งให้ต่อแน่จ้าแม่นเห็ดดำบ่ ทางพี่แม่จะออกเต็มเลย นี่ค่ะ ออกเต็มเลยพี่น้องขามันเห็ดอีหยังเนาะเนาะหมดเนี่ย มันเห็ดอีหยังที่เพิ่นว่ามันเห็ดมันเห็ดดำบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งพี่เต็มอยู่ค่ะ หุ่นเต็มอยู่จ้ะ ทางพี่ก็มี นี่ หลายคักแหม เป็นดงเป็นป่าอยู่ค่ะ อู้เห็ดหยังเห็ดหยังเห็ดหยังอีแม่เอ๋ย พี่จ้ะ อ่อนๆก็เกิดเต็มอยู่ ต่อสิต่อสิเอาไปเสิร์กเบิ่งในอัน Google เนาะจ้ะ นี่ค่ะอู้มันคือเห็ดปวกเฮาแท้พี่น้อง พี่น้องบอกต่อได้ว่ามันกินได้บ่จ้ะ มันหลายหลายแหม ดงนี้ออกเต็มเลยเบิ่งค่ะ เบิ่งเต็มเลยพี่น้อง ออกเป็นกุ้มเต็มอยู่ค่ะ เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ดูช่วยกันค่ะ วันนี้ ต้อพาทุกคนมาสำรวจเบิ่งเห็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำรวจดูเห็ดว่ามีเห็ดอะไรมั่งช่วงนี้นะคะ ก็เริ่มมีเห็ดแปลกๆออกมาแล้วเนาะค่ะบ่แม่นแต่เห็ดเหลืองเนาะค่ะ ไปค่ะต้อยพาไปหาเบิ่งต่อนะจ้า ก็เก็บกันต่อจ้า กำลังเป็นหัวไม่ขีดเต็มอยู่จ้า ตอนนี้รู้แล้วเนาะค่ะว่าอยู่ในป่าบ่ทันได้ออกเนาะค่ะแต่ว่าน้ำสายทางออกแล้วเนาะค่ะต่อกสิพาทุกคนหาเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆจน พอพุ่นละค่ะ พาทุกคนไปหาเก็บน้ำกันเนาะจ้า อันแมงอัน แมงอันหินหลายหลายพี่น้องเวลาฝนตกเสีย หินมันกัดหน้ามุนเบิดอโลด อืมพี่น้องหลายอยู่ค่ะ ดีแล้วที่เราออก เฮ้ยอยู่ใต้หญ้าเบิ่งนะ พี่น้องอย่าปากแหงเด้อค่ะ ต่อสิพามาหลอยเอาเห็ดเงียบๆเก็บไว้ถ้าขายเราดิบัดเนี้ยพี่น้อง เก็บไว้ถ้าขายแล้วค่ะสะสมไว้ขายจ้า อืมอย่ามากัดข่อยถอยยุง ข่อยใส่หมวกใส่ผ้าปิดเจ้ามาคุ้มกัดเบิ่งนะจ้ะ ตรงนี้น้ำท่วมเขาค่ะค่ะพี่น้องตรงนี้น้ำท่วมเก็บไปขันน้ำท่วมจังเสียเก็บไปสิกะ ขายบ่ได้ดีค่ะจังสิจะเอาไปกินได้อยู่ อยู่ในป่าจังได้กะทันได้ออกค่ะกำลังเป็นจีอยู่หม่องนี้ธรรมดามันสิออกหลายเนาะค่ะมันทันได้ออกกำลังเป็นจีน้อยๆจ้ะ คนขาดูกลุ่มนี้จ้า ดูกลุ่มนี้ค่ะกลุ่มนี้พี่น้องเอ๋ย ดูกลุ่มนี้จ้า เยอะมากค่ะ อุ้ยโชคดีจังมาเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเลยค่ะ ดูค่ะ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 ทุกคน เต็มเลยจ้า มาค่ะมาเก็บน้ำกันแบบเนี้ย เจอกอใหญ่แล้วเจอเจอกอใหญ่แล้วพี่น้อง บ่ย่านฝนเลยมันเนี่ยค่ะ <laughs> สามีพ่อสามีต่อพ่ออยากจอดรถแลนใส่เพิ่นว่า <laughs> ต่อให้ไปจอดรถข้างหน้าเนาะจ้ะไปจอดข้างหน้าต่อว่า เอ้ย มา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 นี่ค่ะพี่น้อง ต่อสิพาลุยเห็ดนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจต่อเก็บเห็ดกะตามต่อมาเด้อค่ะบัดนี้ ตามต่อมาได้เลยค่ะ ว่างเมื่อไหร่คือวิ่งเข้าป่าเนาะค่ะ มันอาจสิสกปรกเนี่ยค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกลิ้นเนาะจ้า มันสามฤดูเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็บ่ตกอ่ะ เดี๋ยวไปจัดการที่หลังเนาะค่ะ เดี๋ยวสะอาดทีหลัง มาเก็บเห็ดนำกันกับต้อนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆขา เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ที่รอคอยต้อเก็บเห็ด ฤดูเก็บเห็ดมาถึงแล้วค่ะ เทศกาลเก็บเห็ดมาถึงแล้ว แต่ช่วงนี้จะเป็นเห็ดริมทางก่อนเนาะค่ะ เห็ดริมทางก่อน อันที่ต้อเงียบว่ามันอย่างดีจ้ะ ต้อฟังเสียงนกฮ้อง ต้อมวน ต้อมวนเสียงนกฮ้องเสร็จแล้วต้อเลยฟังเพิ่นฮ้องจิ๊บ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 อยู่นะ อันต้อบ่ได้เอาผ้าคลุมหน้ามาจ้ะ แมงอัน แมงขี้หิน แมงอ่า แมงอีหยังก็บ้านเฮาเอิ้นหินติค่ะ คันฝนตกลิ้นสิหินมันหลายหลายนะค่ะพี่น้องค่ะ หินมันกัดหน้าต้อจ้ะ กัดหน้ากัดคอต้อ ต้อสิได้ไปเอาอันนั้นหมวกอยู่ในรถ ผ้าอันผ้าคลุมหัวอยู่จ้ะ มันมาอีกแล้ว ครบรอบปีก็มาอีกทีนะจ๊ะ ฟังเสียงนกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ดีกว่าฟังเสียงต่อ อีแม่ต้อกระถ่าเบิ่งอยู่เด้อ ถึงอีแม่ถึงอ้ายเพิ่นกระถ่าเบิ่งว่าต้อได้เก็บเห็ดไปเนาะเนาะเพิ่นถามทุกมื้อ ต้อก็ว่าแม่ ก็เบิ่งอยู่ในช่องต้อนั่นตัว ก็เลยว่าสิเด้ คือนั้นออกแต่เห็ดคือนั้นออกแต่เห็ดอยู่หั่นนะ ผู้เพิ่นรุ่นเนาะจ้ะ <laughs> แม่ต้อเพิ่นรุ่นเนาะค่ะ ว่าเห็ดคือนั้นออกแต่เพิ่นว่า ผู้เฒ่าผู้เฒ่า เพิ่น ถ่าเบิ่งลูกเก็บเห็ดรายงาน นะคะ โอ้ยมันกัดหน้าต้อหินจ้า นี่ค่ะได้หลายเลยค่ะ ได้เยอะเลยจ้าทุกคน เป็นยังไงค่ะคลิปนี้ต่อกับพาทุกคนมาเก็บเห็ดแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้ต่อก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะจ้าพี่น้องเนาะได้หลายอยู่เนาะค่ะช่วงนี้ต่อก็สิเฮ็ดคลิปยาวบ่ได้เนาะค่ะคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งต่อก็สิเฮ็ดยาวบ่ได้สิบ สิบนาทีสิบเอ็ดสิบสองนาทีนะคะเพราะว่าถ้าต่อเฮ็ดคลิปยาวมันบ่ดัน YouTube ต่อเนาะจ้าอุ้ย คลิปนี้ต่อเอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะเป็นกำลังใจให้ต่อเนี่ยนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวต่อพาลุยเห็ดต่อจ้า สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย